ซ้ำ
ครับอ่าสวัสดีครับทุกท่านครับ ขณะนี้นะครับเราอยู่ในงานโคนมแห่งชาติ ที่อสคมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับ JSFence เรามาออกบูธกันนะครับ งานนะครับจัดวันที่ ห้า ถึง สิบสี่ มกราคมนี้นะครับนี่คือบูธ JSFence ของเรานะครับ ก็บูธของเรานะครับจำง่ายๆนะครับบูธ บี ยี่สิบสาม อยู่โซนปัจจัยการเลี้ยงโคนมนะครับ เดี๋ยวกล้องลองแพนไปดูกว้างๆนะครับ จะสังเกตว่าเราจะอยู่ บริเวณตรงป้อมรปภเลยนะครับมีตรงป้อมรปภด้านหน้าเลยครับเดี๋ยวหมุนหมุนไปจะเห็นอาคาร อาคารด้านขวามือ เนี่ยจะอยู่ตรงป้อมรปภอย่างนี้เลยนะครับอ่าแล้วก็อยู่ใกล้ๆกับอาคารสำนักงานที่เป็นอาคารท่องเที่ยวตรงนี้เลยนะครับ ก็มาถึงตึกตรงนี้แล้วก็จะเจอเต็นท์หลังคาขาวๆแบบนี้นะครับก็จะเป็นบูธของเราอ่ะอยู่ตรงนี้แล้วก็ได้เดี๋ยวพามาชมคลิปนี้เราจะพาชมบรรยากาศในบูธของเราคร่าวๆนะครับ ก็เรามาโชว์สินค้าหลายส่วนเลยนะครับ ก็จะมีรั้วตะข่ายรั้วไฟฟ้า เครื่องชั่งน้ำหนักสัตว์นะครับ แล้วก็รั้วเชนลิงก์นะครับ เป็นสินค้าที่ใช้ในอุตสาหกรรมโคนม แล้วก็การเลี้ยงโค การเลี้ยงวัวนะครับ ก็ให้ดูอย่างแรกก่อนนะครับ เราโชว์ระบบเครื่องรั้วไฟฟ้านะครับ แล้วก็โชว์เรื่องของ ประตูรั้วไฟฟ้าอ่านี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ประตูรั้วไฟฟ้านะครับ จะมีอยู่ทั้งหมดสามแบบนะครับ ก็คือมีแบบสปริงนะครับ แบบเทป แล้วก็แบบเชือกสะท้อนแสงนะครับ ก็การใช้งานนะครับ อยู่ที่เราเลือกใช้เลยนะครับ ถ้าเลือกใช้แบบเทปสะท้อนแสงแบบนี้นะครับ ก็จะเหมาะกับการสะท้อนแสงมันจะวิบวับวิบวับแบบนี้นะครับ คือเวลาเราใช้งานใช้งานในเวลากลางคืนนะครับ มันจะสะท้อนกับแสงไฟรถได้ได้ดีนะครับ อืมนะครับ ก็มีแบบเทปนะครับ แล้วแล้วก็มีแบบเทปแล้วก็แบบสปริงสองแบบนี้ก็มองเห็นเด่นชัดเหมือนกันนะครับ อยู่ที่การใช้งานเลยว่าเราชอบแบบไหนนะครับ ถ้าแบบสปริงกับแบบเชือกนะครับ จะรองรับระยะได้ห้าเมตรนี่อย่างอย่างที่เรามาโชว์เนี่ยครับ อันนี้คือห้าเมตรเลยนะครับ ระยะจากเสาถึงเสานี่คือห้าเมตรเลยนะครับ ส่วนแบบเทปก็จะได้ยาวกว่าห้าเมตรเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าเราสามารถยืดหดได้เหมือนเป็นเข็มขัดอ่าเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวดูใกล้ๆอย่างนี้ อันนี้ก็จะแบบเข็มขัดอย่างนี้นะครับ นี่เห็นไหมก็จะมีม้วนเก็บได้ เพราะงั้นเราสามารถต่อความยาวของประตูเพิ่มขึ้นได้มากกว่าห้าเมตรได้นะครับ เนี่ยแบบนี้คร่าวๆนะอันนี้ก็จะเป็นโชว์เรื่องของประตูรถไฟฟ้า มาดูด้านนี้นะครับ ประตูรถไฟฟ้านะครับ เรา เราก็จะเปิดไฟอ่าให้ดูนะครับ อันนี้ถ้าลองจ่ายไฟมาที่ตะขอประตูนะครับ ตัวตะขอประตูเนี่ยครับ เราจ้ำสามอันต่อกันเลยนะครับ เพราะงั้นจะมีไฟมารอที่ตะขอแล้ว เดี๋ยวผมวัดให้ดูนะนี่ครับ อ่านะครับ ที่ตะขอก็จะมีไฟอยู่ที่ เจ็ดพัน
เจ็ดจุดสี่
สี่ร้อย โวลต์อ่านะครับ ดูตัวเลขตรงนี้นะครับ นี่ครับ เจ็ดจุดสี่ นะครับ ก็จะมีตะขอมาที่ตะขอหมดเลย อืมนี่ครับ ขณะนี้ประตูเราคล้องกับตะขออยู่ใช่ไหมครับ เพราะงั้นก็จะมีไฟมาที่ประตูนะครับ อ่า เดี๋ยวกล้องลองดูหน่อยนะ นี่ครับ อ่า นี่ครับ ห้าพันห้าร้อย โวลต์อาจจะ drop ลงมานิดหน่อยนะครับ เพราะว่าระบบ ground ของเราตอนนี้เราใช้ เป็นเสาของเต็นท์นะครับ ซึ่งอาจจะ ground ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อาจจะวัดไฟได้ต่างกันนิดนึงนะครับ อ่า เดี๋ยวดูที่แบบเทปบ้าง อ่า นี่ครับ แบบเทปก็ได้ หกพันห้าร้อย โวลต์นะครับ อ่า แบบเชือกนะครับ อ่า ห้าพันสามร้อย เห็นไหมครับอ่าพอตอนนี้นะครับเรา เราต่อที่ตะขออยู่ใช่ไหมครับพอสมมติเราปลดปลดประตู สมมติเราให้วัวเดินเข้าไปเปิดประตูแบบนี้นะครับแล้วลองวัดไฟดูนะครับก็จะไม่มีไฟที่ประตู นี่ไฟที่ประตูก็จะไม่มีแล้วนะครับจับไปก็จะไม่โดนช็อตนะครับ นี่นะครับง่ายๆเลยครับเราเวลาเราใช้สมมติเราจะเปิดประตูแล้วก็ประคองอยู่ตรงนี้ก่อน นะครับแล้วก็ให้วัวเดินเข้าไปนะครับพอวัวเดินเข้าไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ปิดประตูซะแล้วก็ง้างมาปิดเหมือนเดิม ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับก็อันนี้เป็นระยะห้าเมตรนะครับ โอเคนะครับก็ส่วนของประตูประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูสินค้าตัวอื่นต่อนะครับ นี่เราจะให้ดูเครื่องชั่งน้ำหนักสัตว์นิดนึงนะครับ เนี่ย อันนี้ก็เป็นเครื่องชั่งน้ำหนักสัตว์นะครับของยี่ห้อ True Test อ่านะครับก็เป็นของจากประเทศนิวซีแลนด์เช่นเดียวกันนะครับเป็นบริษัทในเครือเดียวกันกับ Speedlight เลยนะครับก็ Speedlight ที่เราทำรถไฟฟ้าเนี่ยนะครับก็อันเดียวกันนะครับก็เครื่องชั่งน้ำหนักสัตว์นะครับข้อดีเลยทำไมเราถึงควรใช้เครื่องชั่งนะครับเพราะว่าพอเราใช้เครื่องชั่งเนี่ยเราจะสามารถบริหารจัดการ สัตว์ในฟาร์มของเราได้นะครับพอเราชั่งน้ำหนักเขาเราก็จะรู้อัตราการเติบโตของเขานะครับรู้ปริมาณของยาปริมาณของวัคซีนที่เราจะต้องให้เขาได้เราก็สามารถบริหารจัดการสัตว์ที่อยู่ในฟาร์มของเราได้ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เครื่องชั่งน้ำหนักสัตว์เนี่ย คือชื่อก็บอกนะว่าเครื่องชั่งน้ำหนักสัตว์ <laughs> เพราะฉะนั้นมันออกแบบมากับการชั่งสัตว์โดยตรงนะครับคือเครื่องชั่งทั่วไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้ในการชั่งสิ่งของแบบนี้มันเป็นน้ำหนักที่อยู่นิ่งใช่ไหมครับค่าที่ได้ถ้าเราเอาใช้เทคโนโลยีแบบนี้มาใช้กับเครื่องชั่งสัตว์เนี่ยมันก็จะไม่เหมาะสมนะครับเพราะสัตว์อยู่ไม่นิ่งใช่ไหมครับมันก็จะอ่านค่าได้ได้ไม่แม่นยำเท่ากับเครื่องที่ออกแบบมากับการชั่งสัตว์โดยตรงนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับว่า ส่วนประกอบที่ใช้มีอะไรบ้างนะจะมีเครื่องนะครับ ตัวเครื่องแบบนี้อันนี้จะเป็นรุ่น เอส สาม นะครับเป็นรุ่นเริ่มต้นคืออ่านค่าอย่างเดียวนะครับแต่ว่ามันตัวมันเองก็ sync บลูทูธได้นะครับ sync กับมือถือ sync กับแอปพลิเคชันของเราได้พอวัวขึ้นไปชั่งก็จะบันทึกผ่านแอปในมือถือเราได้นะครับแล้วก็จะมีตัวนี้ครับเราเรียกว่าเราเรียกว่า load bar นี่ครับ load bar ตัวนี้เราจะวางอยู่ใต้ซองบังคับหรือไม่ก็วางอยู่ใต้ ทางเดินของวัวก็ได้นะครับ เราวางข้างใต้นะครับอันนี้ ผมก็จะจำลอง เป็นวัวขึ้นไปชั่งให้ดูนะครับอย่างตัวผมเองเนี่ยผมหนักอยู่ประมาณแปดสิบ แปดสิบสี่นะครับอ่าลองขึ้นไปชั่งให้ดูนะครับ ผมขึ้นไปยืน เนี่ยครับแปดสิบสาม แปดสิบสี่ก็อยู่ประมาณนี้นะครับน้ำหนักก็ใกล้เคียงเลย นะครับที่เป็นไฟสีแดงเนี่ยคือมันล็อกน้ำหนักเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยนี้คือผมขึ้นไปยืนแบบนิ่งๆซึ่งในทางปฏิบัติจริงๆเนี่ยอย่างวัวมันอยู่ไม่นิ่งใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยวจะจำลองว่าขึ้นแบบไม่นิ่งเป็นยังไง อย่างเงี้ยจะลองลองยืนแบบแบบไม่นิ่งนะ ตึกตึกตึก อ่าอยู่ไม่นิ่งอ่านะครับค่าที่อ่านก็อ่านได้ละแปดสิบสามจุดห้าก็ใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกันคือเอ่อตัวตัวนี้นะครับมันจะใช้เวลาในการอ่านน้ำหนักเนี่ยสั้นมากแค่ประมาณสองวินาทีก็ล็อกน้ำหนักได้ละแล้วพอลงมาปุ๊บนะครับหน้าจอก็จะเซตศูนย์อัตโนมัติเลยนะครับเพื่อให้วัวต่อต่อไปเดินผ่านมาได้เลยนะครับ อ่านี่ก็เป็นเครื่องชั่งน้ำหนักสัตว์นะครับอันนี้คร่าวๆเนาะอันนี้บรรยากาศภาพรวมในบูธของเรานะครับเราก็จะมาโชว์มีรั้วตะข่ายอ่านะครับอันนี้ก็เป็นรั้วตะข่าย JSFence ของเรานะครับรุ่น Long Last ตัวนี้นะครับอายุการใช้งานนานถึงหนึ่งร้อยปีเลยนะครับก็ใช้ล้อมพื้นที่ได้ล้อมล้อมคอกวัวได้นะครับล้อมพื้นที่ในฟาร์มของเรานะครับแล้วก็ระบบรั้วไฟฟ้าอืมนะครับรั้วไฟฟ้าเนี่ยของเรามาโชว์เนี่ยจะมีอยู่สองแบบนะครับก็คือรั้วไฟฟ้าถาวรแล้วก็รั้วไฟฟ้าแบบเคลื่อนย้ายอ่าเดี๋ยวให้ดูรั้วไฟฟ้าแบบเคลื่อนย้ายก่อนนะครับรั้วไฟฟ้าแบบเคลื่อนย้ายเนี่ยก็เหมาะกับการใช้งานที่เรา ย้ายพื้นที่ไปเรื่อยๆนะครับ เช่นเราอาจจะจูงวัวไปกินหญ้าในพื้นที่ที่เรากำหนดอ่าอันนี้วันนี้อาจจะพาไปกินล็อกนี้พรุ่งนี้ไปกินอีกล็อกหนึ่งใช่ไหมครับมันก็จะต้องม้วนเก็บได้ง่ายๆเพราะฉะนั้นนะถ้าม้วนเก็บง่ายๆเราเราไม่แนะนำให้ใช้ลวดนะครับเพราะมันจะม้วนยากแต่แนะนำให้ใช้เป็นเชือกหรือเทปรั้วไฟฟ้าจะดีกว่า เดี๋ยวกล้องลองมาดูใกล้ๆก็ได้นะครับอย่างตัวนี้เชือกตัวนี้นะครับเป็นรุ่นโพลีไวเป็นรุ่นเริ่มต้นจะสังเกตว่ามันจะมีสแตนเลสเล็กๆร้อยอยู่นะครับตัวนี้แหละจะช่วยในการนำไฟฟ้าอืมครับเดี๋ยวคนจะสงสัยว่าเอ๊ะเป็นเชือกแล้วมันนำไฟฟ้าได้ยังไงนะครับแบบเทปก็เหมือนกันนะครับก็จะมีสแตนเลสอะร้อยอยู่เหมือนกันอืมนะครับ ก็จะช่วยในการนำไฟฟ้าเช่นเดียวกันเมื่อกี้ที่ผมลองวัดให้ดูที่ประตูรั้วไฟฟ้าไปแล้วนะก็จะมีไฟเหมือนกัน นะครับก็ จะใช้เชือกหรือใช้เทปรั้วไฟฟ้าก็ได้นะครับก็เอ่อถ้าใช้เทปจุดเด่นก็คือมองเห็นชัดนะครับถ้าเกิดใช้เชือกก็จะมองเห็นได้น้อยกว่าแต่ก็จะราคาถูกกว่าส่วนใหญ่ถ้าเราใช้งานล้อมวัวก็ใช้เชือกก็ได้ประหยัดดีนะครับแต่เป็นงานล้อมม้าแนะนำเป็นเทปจะดีกว่าเพราะมองเห็นชัดกว่านะครับ การใช้ล้อมวัว ก็จะใช้เป็นเส้นเดียวหรือสองเส้นก็ได้นะครับแต่ถ้าสองเส้นก็จะมีประโยชน์หน่อยคือกันลูกวัวได้หรือกันวัวที่แบบซนหน่อยคุกเข่าลอดไปกินหญ้านี่นะครับอันนี้ตัวเสาเนี่ยเรามาโชว์มีสามแบบเลยนะครับ เสาจะมีเสาพลาสติกสีแดงเสาพลาสติกสีขาวขอเรียกสั้นๆว่าเสาแดงกับเสาขาวนะ เสาแดงนะครับก็จะใส่ลวดได้หมดแปดระดับอืมส่วนเสาขาวจะแข็งแรงกว่าเสาแดงนะครับใส่ลวดได้เป็นเก้าระดับนะครับแล้วก็มีจุดเด่นที่ต่างกันก็คือมันสามารถใส่เทปรั้วไฟฟ้าได้ อ่าจะมีช่องใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ใส่เทปรั้วไฟฟ้าได้ถึงสามระดับอืมนะครับก็ถ้าเราใช้กับเทปรั้วไฟฟ้าก็จำเป็นต้องใช้เสาแดงไอ้เสาขาวนะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือเสาหางหมูนี่ครับเสาหางหมูตัวนี้ นะครับตัวนี้ก็จะแข็งแรงหน่อยให้ดูอันนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวก็จะเป็นหางหางหมูแบบนี้จะเป็นฉนวนด้านบนนะครับ ขาเหยียบข้างล่างก็จะเป็นเหล็กนี้เลยนะครับ นี่ครับ ขาเหยี่ยวจะเป็นเหล็กนะครับแต่สองอันนี้จะเป็นขาเหยี่ยวเป็นพลาสติกนะครับแต่ว่าก้านก้านที่จิ้มลงดินเข้าไปเนี่ยก็คือเป็นเหล็กเหมือนกันนะครับก็จะแข็งแรงเหมือนกันทั้งคู่นะครับงั้นถ้าถ้านับถึงความแข็งแรงในการจิกพื้นดินไม่หนีกันนะครับแข็งแรงเหมือนกันหมดเลยนะครับแต่ว่าตัวตัวเสาเองอ่ะถ้าเป็นเสาหางหมูด้วยความที่มันเป็นเหล็กทั้งต้นนะเนาะมันก็จะแข็งแรงที่สุดแต่ข้อเสียก็คือจะใส่ลวดได้แค่ระดับเดียวนะครับก็อยู่ที่การใช้งานถ้าเกิดเราเราไม่ซีเรียสวัวเราอาจจะเรียนรู้รั้วไฟฟ้าดีแล้วใช้ลวดเส้นเดียวได้ก็เลือกใช้เป็นเสาหางหมูก็ได้นะครับ อ่าโอเคครับอันนี้ก็อันนี้ให้ดูแล้วก็จะมีอันนี้จะเป็นชุดแกนหมุนเนาะ ชุดแกนหมุนในการเก็บเชือกรั้วไฟฟ้านี่นะครับก็สามารถหมุนเพื่อดึงเชือกให้ตึงนี้ได้ นี่นะมันก็จะตึงขึ้น นะครับ อันนี้เราเคยมีรีวิวมีไลฟ์ให้ดูไปแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูย้อนหลังกันได้นะครับ ต่อมา เอ่ออันนี้ก็จะเป็นโชว์ลวดรั้วไฟฟ้านะครับของเราก็จะเป็นลวด high tensile เลยนะครับนำไฟฟ้าดีมากนะครับค่าความต้านทานเนี่ยอยู่ที่ประมาณสามสิบกว่าโอห์มต่อกิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับน้อยมากนะครับเป็นลวด high tensile แข็งแรงรับแรงดึงได้ดีนะครับดึงไปไกลๆเนี่ยลวดก็ไม่หย่อนนะครับก็เหมาะมากๆกับการใช้เป็นรั้วล้อมสัตว์นะครับตัวนี้อายุการใช้งานนานถึงหนึ่งร้อยปีเลยนะครับนำไฟฟ้าดีมากด้วยนะครับชุบกันสนิมแบบซิงค์อลูแบบใช้อลูมิเนียมมากถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ชุบหนาถึงสองร้อยกรัมนะครับเป็นเทคโนโลยีที่ทนสนิม น่าจะสูงสุดในตลาดขนาดนี้แล้วนะครับตอนนี้เป็นลวดเกรดจุ่มน้ำทะเลเลยนะครับ โอเค แล้วก็จะมี รั้ว chain link เนี่ยเป็นตัวอย่างของการทำรั้ว chain link แบบที่เราไม่ใช้การเชื่อมเนี่ยนะครับใช้ระบบข้อต่อทั้งหมดเลยนะครับก็มีมาโชว์ด้วย แล้วก็เดี๋ยวให้ดูนี้ก่อนอันนี้ก็จะเป็นระบบยืนด้านนี้ดีกว่านะครับอันนี้ก็จะเป็นรั้วไฟฟ้าแบบถาวรนะครับรั้วไฟฟ้าถาวรเราก็จะใช้เป็นลวดเนี่ยสองเส้นนะครับ หัวกระท้ายของแนวรั้วเนี่ยก็จะใช้เป็นระบบตัวดึง เป็นระบบ เป็นตัวดึงอันนี้เราใช้เป็นแบบงานล้อมวัวนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเลือกใช้เป็นระบบตัวดึงแล้วก็เป็นฉนวนรับแรงดึงแบบนี้นะครับก็ฉนวนตัวนี้ใช้เพื่อป้องกันไฟรั่วนะครับ นี่นะครับส่วนปลายอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น ฉนวนรับแรงดึงแบบนี้ นี่ครับ กับงานล้อมวัวเราแนะนำแบบนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นรูปแบบที่ประหยัดดีนะครับอ่า โอเคก็ต่อมานะครับก็จะให้ดูอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มเครื่องละนะครับกลุ่มเครื่องของเราเครื่องรั้วไฟฟ้า Speed Light ที่เรานำมาจำหน่ายเนี่ยจะมีการใช้งานอยู่สามแบบนะครับก็คือเป็นไฟบ้านอย่างเดียวแบตเตอรี่อย่างเดียว อ่ารุ่นโซลาร์เซลล์แล้วก็เป็นรุ่นพลังงานสามระบบคือใช้ไฟบ้านได้ใช้แบตเตอรี่ได้ใช้โซลาร์เซลล์ได้เราก็นำมาโชว์ทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็อย่างเครื่องรุ่นรุ่น เอ็ม ห้าร้อย เนี่ยเป็นเครื่องรุ่นเริ่มต้นของไฟบ้านนะครับราคาเพียงแค่ สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง ใช้งานรองรับสเปคได้ถึงห้ากิโลแต่ใช้จริงผมแนะนำให้หารสองนะก็เผื่อไปสักสองโลครึ่งอ่านะครับก็สองโลก็คือถือว่าใหญ่มากแล้วนะครับเยอะมากเลยอ่าเครื่องรุ่นโซลาร์เซลล์แบบนี้นะครับรุ่น เอส แปดสิบ แล้วก็รุ่น Unigizer ตัวนี้นะครับนี่ราคา เก้าพันห้าร้อย บาท อันนี้ใช้งานได้ สาม ระบบเลยนะครับตัวตัวมันเองมีแถบสีวัดไฟที่หน้าเครื่องได้ด้วยนะครับ เครื่องรั้วไฟฟ้าของเราทุกทุกรุ่นนะครับรับประกันตัวเครื่อง สาม ปีหมดเลยนะครับ มีเครื่องมีฉนวนมีมือจับรั้วไฟฟ้าต่างๆมาโชว์ อันนี้ก็เป็นมือจับรั้วไฟฟ้าแต่ละแบบนะครับเรานำมาโชว์ด้วยนะครับก็ใครอยากเห็นสินค้าจริงๆแล้วก็มาซื้อสินค้าในงานก็มาดูได้นะครับในงานเนี่ยเรามีโปรโมชั่น ในงานด้วยนะครับลดสูงสุดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ลดตัวไหนบ้างลองมาดูในงานนะครับเดี๋ยวเฉพาะลูกค้าที่มาดูในงานเท่านั้นมาสั่งซื้อในงานเท่านั้นนะครับที่จะได้ส่วนลดนี้นะครับ ก็ ขอเชิญชวนนะครับอยากให้มากันเยอะๆนะครับก็วันนี้ในส่วนของระบบรั้วไฟฟ้าของเราก็คง ประมาณนี้นะครับหลงที่ทาง JSFence เรามาออกบูธนะครับก็ใครที่อยู่ใกล้ๆกับจังหวัดสระบุรีนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับมาเที่ยวชมงานนี้กันได้นะครับหรือถ้าใครไม่ได้อยู่ใกล้แต่อยากมาก็มาได้นะครับมาเอาส่วนลดมาดูของจริงๆกันนะครับเพราะว่าบางทีอาจจะไม่สะดวกไปดูที่ออฟฟิศของ JSFence นะครับอยากมาดูตรงนี้มากกว่าซึ่งมาดูตรงนี้จริงๆอ่ะได้ได้ดูพื้นที่กว้างๆได้ลองดูการจัดเรียงสินค้าที่แบบเห็นการใช้งานที่ชัดเจนกว่านะครับก็เชิญชวนนะครับงานเทศกาลโคนมแห่งชาตินะครับจัดที่อสคมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับงานมีวันที่ห้าถึงสิบสี่มกราคมนะครับก็มาได้ตั้งแต่เช้าเลยนะครับตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำๆเลยทุ่มสองทุ่มก็เราก็ยังอยู่นะครับไว้มาดูงานกันได้นะครับในงานมีคอนเสิร์ตทุกวันด้วยนะ มีคอนเสิร์ตทุกวันด้วยวันนี้วันที่ห้าใช่ไหมครับน้องเติร์อ่าวันนี้วันที่ห้าวันนี้เสกโลโซนี่วันนี้เสกโลโซมานะครับ
ห้าครับ เฮ้ย ใจสั่งมาแล้ว
ใจสั่งมาครับก็ใครที่อยากมาดูคอนเสิร์ตด้วยอยากมาดูบูธ JSFence เราด้วยก็เรียนเชิญนะครับขอเชิญชมกันนะครับก็แล้วพบกันในงานนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ